กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแมงกันใจเช่นเคยแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กับการแนะนำเกมนะครับซึ่งเราไม่ได้ทำคอนเทนต์นี้เนี่ยค่อนข้างนานแล้วนะก็วันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีเกมใหม่ๆหรือว่าน่าจะออกมาสักพักหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าเล่นแล้วก็มันเล่นแล้วมันเพลินมากๆนะครับชื่อเกมว่า T3 Arena หรือว่า T3 Arena นั่นเองนะครับโดยรวมตอนแรกเนี่ยมันเป็นเกมที่แบบเขายิงโฆษณามานะครับแล้วก็เราเนี่ยก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับไม่คิดว่ามันจะเล่นแล้วมันติดขนาดนี้นะครับเป็นเกมที่เป็นแนว FPS ทั่วไปนะครับแต่ว่าจะมีในเรื่องของการใช้ skill ulti skill เพิ่มขึ้นมานะครับถ้าเกิดให้นึกภาพออกแบบง่ายๆเลยนะเกมนี้เนี่ยให้ feel แบบคล้ายเกม OverWatch มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวละคร การใช้ skill กินหรือว่าการเก็บการยิงต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็มี role ต่างๆด้วยอย่างเช่น damage มี tank มี support มีเหมือนกันหมดเลยนะครับ feel คล้ายกันเลยนะครับแล้วก็ใน map ต่างๆเนี่ยก็จะมีทั้งการเล่นแบบ deathmatch เล่นแบบชิงคริสตัลหรือว่าเล่นแบบทั่วไปที่แบบสุ่มแผนที่ยิงกันก็ได้นะครับซึ่งมันเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วเพลินนะครับด้วยความที่กราฟิกตัวละครน่ารักแล้วก็เอฟเฟกต์ตัวละครก็มาดูในการตั้งค่าก่อนดีกว่านะครับในเรื่องกราฟิกว่าเป็นยังไงบ้างที่ผมปรับนะตัวที่ผมใช้เนี่ยเป็น Red Magic 6 นะครับ Snapdragon 888 นะปรับกราฟิกเป็นคุณภาพที่ดีที่สุดเลยนะครับแล้วก็ frame rate เป็นสูงก็จะได้ 60 เฟรมนะครับส่วนเรื่องอื่นก็สามารถที่จะไปตั้งค่าได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการใช้งาน gyroscope เล่นในเกมนี้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูทั้งหมด 3 แผนที่ด้วยกันเป็นทีม deathmatch ก่อนนะครับก็เดี๋ยวก็จะไล่ไปเป็นชิงคริสตัลแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแบบ deathmatch แบบแยกกันเลยไม่เกี่ยวกันเลย ตัวตัวเน้นเอาตัวรอดนะครับมาเกมนี้เน้นยิงกันอย่างเดียวนะครับในแมตช์นี้นะครับใครถึง20ตัวก่อนชนะนี่โยก gyro รอเลยแล้วกันยิงไปก่อนเลย นี่เปิดก่อนได้ปูดเป็นไงลงไปย้ำครับลงไปย้ำครับ กระสุนหมดปะเนี่ยโอเคนะครับตายไปแล้ว1ตัวกระโดดไปต่อนะครับเราไปบุกทีมเขาเลยนะอยู่ข้างล่างนะฮะอยู่ข้างล่างนะฮะกระสุนหมดฮะกระสุนหมดทำไงหันมา flicker เป็นไงโอ้โห reflex วัยรุ่น reflex วัยรุ่น reflex วัยรุ่นแยกร่างนะครับ ulti แล้ว ulti ในการแยกร่างนะครับแล้วก็ยิงมันกระหน่ำมันลดกระหน่ำ summer sale กดค้างไว้ปับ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 เรียบร้อยเรียบร้อยยังไม่ได้ผมสักตัวเลยครับมียาเลือดเราเยอะนะเลือดเราเยอะนะพ่อหนุ่มไหวหรอไหวหรอเลือดเราเยอะนะเลือดเราเยอะนะพ่อหนุ่ม ยิงดูดเลือดด้วยเป็นไงเลือดเราเยอะนะได้มาแล้ว1ตัวนะครับผมไอ้บันไดนี้นี่มันแย่จริง ยิงไปก่อน ยิงดูดเลือดโอเคเป็นไง ulti เราค่อนข้างที่จะโกงนะครับตอนนี้แยกร่างลงมา นี่ครับแยกร่างเลยแยกแล้วก็ยิงต่อครับ36 เมตร ยิงไปเลยครับไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น แม่นักธนูน้อยของเรา แม่นักธนูน้อยของเรากำลังยิงเราอยู่นะครับแต่ว่าเราก็ไม่กลัวยิงไปครับแล้วก็บุ๊บบุ้ม ยิงดูดเลือดครับผมจังหวะนี้เป็นไงล่ะ ulti เขาค่อนข้างฟิกนะ นี่ครับยิงต่อครับแม่นักธนูน้อยแม่นักธนูน้อยตุ้ม เกินปุยมุ้ยเนี่ยเอาสวนกันมาอย่างนี้เรียบร้อยครับผม น้องกบเราเอาเรื่องอยู่นะยิงแรงมากเลย ยิงไปก่อนนะครับเพื่อที่จะดูดเลือดด้วยยิงดูดเลือดด้วยเป็นไง เอาดิ ulti สวนกันนะ ulti สวนกันนะเอาดิ บุ้มเรียบร้อยครับโดนอย่างนี้ยิงเลยครับ เละครับผมบอกเลยเละเขาว่าเละแน่อุ้ยเขาเอาผมแล้วยิงก่อนยิงก่อนดูดเลือดก่อน ดูดเลือดก่อน ulti ครับจังหวะนี้ <laughs> ช่วยกันยิง เรียบร้อยเรียบร้อยนะจังซี่เรียบร้อยนะ เรียบร้อย เรียบร้อยโยกหลบโอ้โหเป็นไง14ตัวคุณผู้ชมแบบล็อกหลอกล็อกหลอกล็อกหลอกหน่อยนึงนะต้องมีแบบสันเซิงหน่อยนึงนะครับคุณผู้ชมมันจะได้ใครนะไม่ใช่แบงค์ไก่จ๋านะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นโหมดคริสตัลนะครับโหมดนี้เนี่ยก็จะมีความแบบลุ้นๆหน่อยหนึ่งเหมือนการตีบ้านกันนะครับครับนี่เห็นไหม ผมว่ามันต้องเดินตรงนี้แน่เลยแม่ คำนวณถูกด้วยคำนวณถูกด้วยเป็นไง แต่เลือดเราเยอะนะโทษทีนะแม่น้อง แม่น้อง แม่น้องสาวจ๋าแม่น้องสาวจ๋าจู๊เป็นไงนี่ครับสุดท้ายแล้วมันจะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ เราจะต้องมาตีบ้านตรงนี้ให้แตกเอ้ยแต่เขามาแล้วว่ะ เขามาแล้วว่ะ เขามาแล้วว่ะ เรียบร้อยครับแตกไป จู๊ลูกบอลไปยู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  ไปครับเรายิงต่อเนื่องเราไม่ต้องกลัวครับเลือดเราเยอะในบรรดา carry เลือดเราเยอะสุดนะครับแล้วก็หันมายิงอันนี้ต่อทำลายครับเน้นทำลายแล้วก็ถ้าเป็นตัวกบจะได้เปรียบตรงที่แบบเราเรียกลูกบอลออกมาทำลายช่วยกันได้นะครับอุ้ย มันชักจะเหิมเกริมไปแล้วนะคุณชักจะเหิมเกริมไปแล้วนะคุณ ผลชักจะเหิมเกริมไปแล้วนะคุณเอาดิผมยิงแบบไม่ให้เกิดเลยอ่ะเอาดิ น้องกบน้องกบเขามาต่อนะครับเรายิงมันไปก่อนนะครับนี่ดูดเข้ามา เฮ้ยรีเลือดอยู่ครับยิงครับดูดเข้าไป ดูดเข้าไป นี่ตัวละครตัวแรกของเรา วางอติครับผมกระหน่ำต้นกระหน่ำ summer sale กระหน่ำ summer sale กระหน่ำ summer sale ครับแล้วก็มายิงอันนี้ต่อนะ เห็นไหมทีมเขาไม่มีโอกาสได้แบบเล่นเราเลยนะเพราะว่านี่เรายิงไปต่อนะครับเปลี่ยนกระสุนก่อน ยิงครับยิงต่อเนื่องครับ ยิงต่อเนื่องครับเรียบร้อยฆ่าไป9โตแล้วแล้วก็เดี๋ยวพอถึงเวลาสักแบบ อุ้ยมันยิงแรงมากเลยว่ะ มึงยิงแรงเกินไปมุ้ยฮะดูดก่อนดูดก่อนดูดก่อนนะครับไม่ได้กลัวหรอกนะดูดก่อน เปิดอันตีดิครับคุณแม่งทำผมอย่างนี้ทำอย่างนี้ไม่ได้การเป็นผู้เล่นที่ดีอ่ะมันต้องทำอย่างนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนืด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 ตื่นไม่เป็นไรครับยิงต่ออย่าไปกลัวครับผมนี่ถ้าเกิดเราเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งครับมันก็จะคูณ2มาให้นะครับถ้าเกิดหลอดคูณ2ตรงนั้นเนี่ยเต็มมันก็จะกลายเป็นคูณ3นะครับจะทำให้แบบยิงบ้านเร็วขึ้นนะแต่ว่าไม่น่าจะทันแล้วนะผมก็โหดเกินไปอ่ะผมพูดแค่นี้ดีกว่า MVP อ่ะครับโอเค อันนี้คือในโหมดที่แบบแย่งชิงหรือว่าตีคริสตัลของแต่ละบ้านกันนะโหมดนี้ที่ผมนำเสนอคือ deathmatch ก็คือแบบแยกกันยิงเลยตัวต่อตัวตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับถ้าเกิดมันถึงเลเวลถึง300ก็จะปลดล็อกเลเวล 450 ก็ปลดล็อกนี่พวกนี้เนี่ยผมยังเล่นได้ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะปลดล็อกเองนะครับก็ลองดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างในเกมนี้นะครับน็อกดาวน์ศัตรูให้ครบ15ตัวก็พอนะครับเอาแล้วครับ เขายิงกันแล้วครับ เราเอาก่อนเลย1ตัวเปิดศึกไปด้วยความรวดเร็วนี่เขายิงกันอยู่ข้างหน้านี้เห็นไหมเราเข้าหลังเลยครับเราไม่ต้องกลัวอะไร ยิงต่อครับแล้วก็มาหลอยเขาเรียกจะหลอยเฮนรี่รู้จักว่าไม่มีนะครับนี่คือวิธีการที่แบบลำบากมากๆนะครับ ยิงไปก่อนสวย นี่แหละครับ เปิด ulti ครับจังหวะนี้มันไม่มีใครรู้หรอกว่าผมคือตัวไหนยิงไปต่อเนื่องนะครับ นี่ Tracer ใน OverWatch เลยครับตัวนี้เนี่ย Tracer แน่นอนนี่เป็นไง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 อู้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  ปังโอเคถ้าเกิดนายยังไม่เก็บเลือดเราขอได้ไหมอะเลือดอะเราขอเลือดได้ไหมติดหมดเลยเหรอเฮ้ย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 อย่าอย่า อย่านะนี่เรายิงดูดไปเลยดูดไปเลยนะครับ7ตัวอย่างต่อเนื่องนี่ Tracer มาแล้วครับ Tracer เหรอ ยิงให้ลงแล้วกันนายมันแค่ยิงเร็วนี่ครับเปิด ulti ใส่เขาเลยเขามายิงผมอย่างนี้มันยอมกันไม่ได้ มันยอมกันไม่ได้ต้องยิงแล้วดูดเลือดอีกครับดูดเลือดอีกครับ ดูดเลือดอีกครับ9ตัวเข้าไปแล้วนะครับตอนจังหวะนี้มาอีกแล้วเราต้องไวนะครับเราต้องไวกว่านี่แต่ว่าเขามาอยู่ฝั่งนี้ ตุ้ม แหมเกือบไปนะน้อง เกือบไปนะน้องโอ้ยยังดีที่เก็บเลือดทันแต่คงไม่ทันแล้วล่ะอุ้ย แม่พริ้วดีจริงๆนะพริ้วดีจริงๆนะใครจะปล่อยให้คุณรอดล่ะครับแม่เล่นกันขนาดนี้นี่โอเคเรียบร้อยเลยนะผมบอกไว้ตัวนี้ ตายครับ เอาดิคุณเจออันติผมแล้วอ่ะคุณ นู่น Tracer มาแล้วครับ Tracer มาแล้วครับยิงดักไว้ก่อนนะครับยิงดักไว้ก่อนนะครับ ดักไว้ก่อนนะครับเขาอยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ เออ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  เออเราแจมหน่อยละกัน MVP อีกแล้วนะครับเล่นแบบไหนก็ MVP นะครับก็โอเคครับคุณผู้ชมครับรูปแบบเกมมันก็จะประมาณนี้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเยอะมากเลยนะครับในแบบเกมเนี่ยมันก็เป็นการยิงกันใช้ skill เหมือน OverWatch เลยนะครับแล้วก็ในรายการหน้าฮีโร่ก็จะมีในพวก damage พวก tank พวก support นะครับวันนี้เราย้ำกันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะว่ามันมีรูปแบบเกมประมาณไหนยังไงบ้างนะครับส่วน map เนี่ยถ้าเกิดคุณเล่นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะปลดล็อกไปนู่นนี่นั่นเองนะครับคุ้มกัน payload ก็เหมือนการแบบป้องกันบ้านหรือว่าดันรถเป็นฝ่าย attacker เป็นฝ่าย defense นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้ผมว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เรารู้สึกได้เลยว่ามันมีความสนุกอยู่ในตัวเยอะมากนะครับแล้วก็อีกอย่างคือไฟล์เกมเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ด้วยมั่นใจได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยมีคุณภาพแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่หากเล่นเอาไว้ใช้แบบคั่นเวลาได้ส สบายๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นรูปแบบเกมที่น่ารักแล้วก็มีความตะมุตะมิมากๆนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการแนะนำเกมนะครับใครอยากให้ผมแนะนำเกมอะไรอีกสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเป็นเกมที่น่าสนใจเป็นเกมที่หาเล่นได้ยากอะไรพวกนี้สามารถพิมพ์คอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะครับวันนี้เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์ Game Jaa ทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปวันนี้หากมีข้อมูลใดผิดพลาดอะไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ไม่ขอโทษหรอกสวัสดีครับ บ๊ายบาย